สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา สาธิตนะครับวิธีการแปลงนะเจ้ากล้อง GoPro ของผมนะครับตัวนี้จะเป็น GoPro 9 นะครับ 9 10 11 นะครับก็จะใช้อะไหล่ตัวเดียวกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ GoPro Max ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กล้องผมนะครับถ้าใครที่ใช้ GoPro อยู่จะเป็นที่รู้กันเลยนะครับว่าเมาส์ของเขาเนี่ยมันเวลาที่เราเอาไปต่อกับพวกขาตั้งกล้องนะครับที่เป็นพวกกล้อง SDLR นะครับมันต้องใช้ตัวแปลงแบบนี้นะครับเพราะว่าไอ้รูข้างในเนี้ยนะครับเนี่ย รูข้างในตรงนี้นะครับมันเป็นรูขนาด 1/4 นะ เนี่ยครับ 1/4 นิ้วนะตัวนี้นะครับผมนะครับมันต้องเอาตัวนี้มาแปลงใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็ต้องมาคอยถอดไอ้ตัวเมาส์ตัวนี้ออกนะครับเพื่อเราจะใส่กล้อง mirrorless เข้าไปเพราะว่ากล้อง mirrorless เนี่ยมันจะเป็นรู 1/4 นะครับแบบนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมา ดัดแปลงนะครับก็คือซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวเมาส์ของกล้อง GoPro 9 นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เหมือนกับของ GoPro 12 เลยนะเพราะ GoPro 12 ก็จะมีรูตรงกลางนะเป็นรู 1/4 นะครับโอเคครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช anel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาดูกันในส่วนของอะไหล่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะของเดิมให้ดูนะครับอันนี้คือปกติผมใช้แบบนี้อยู่นะครับผมใช้โวต้าแล้วก็ต่อตัวนี้นะครับปกติเวลาที่ผมจะใช้กล้องผมเนี่ยต่อกับขาตั้งกล้องที่เป็น3ขาที่เป็นของกล้อง mirrorless นะมันจะต้องใช้ตัวแปลงที่เป็นแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวล็อกเนี่ยหมุนเข้าไปเหมือนของ GoPro ปกตินะครับผมนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวแปลงมาใส่นะครับอันนี้คือก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะแบบนี้นะครับแต่อะไหล่ที่ผมซื้อมาครับมันจะเป็นตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ก็คือตัวนี้ครับนี่อันนี้ครับมันจะเป็นเหมือนของเดิมเลยนะแต่ว่ามันมีรูตรงกลางเป็นรู 1/4 นะแล้วก็เป็นเกลียวนะครับเอาไว้แบบเวลาที่เราแบบ มีขาตั้งกล้องนะแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วนะก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับผมนะเป็นไงนะครับเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหน้าตาอุปกรณ์เขานะครับนี่แบบนี้เนาะตัวเมาส์นะครับที่เป็นตัวเปลี่ยนอันใหม่เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กติดอยู่ด้วยนะตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่เราปิดขึ้นไปเนี่ยนะครับขามันจะไม่ห้อยนะเห็นไหมมันจะติดขึ้นไปเองนะครับเนี่ยอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะครับมันจะไม่ห้อยลงมานะอย่างนี้นะโอเคก็จะคล้ายๆกับของกันอันเก่าเลยของอันเก่าก็มีแม่เหล็กนะครับผมนะครับวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากเลยครับเราก็ถอดออกมานะแล้วก็ในถุงเนี่ยเขาจะมีน็อตมาให้นะครับเนี่ยน็อตทุกตัวนะ จะเห็นว่าเขามีเหมือนกับสีฟ้าๆติดที่ตรงเกลียวนะอันนั้นคือเขาหยอด ตัวล็อกเกลียวมาให้แล้วนะครับผมนะครับก็เวลาเราขันเข้าไปมันเกลียวมันก็จะไม่หลุดง่ายนะครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับก็เราก็ถอดกล้องออกมาแบบนี้ก่อนนะอันนี้ของผมเป็น GoPro 9 นะตัวนี้นะครับก็หงายกล้องขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาครับแล้วเราก็หมุน น็อตเดิมออกมาได้เลยนะครับน็อตเดิมก็จะเป็นหัวแบบ T6 นะครับเนี่ยเป็นหัวมันจะเป็นดอกแบบเป็นดอกดาวอะครับเป็นรูปดาวอะนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าไขควง Torx นั่นเองนะครับผมนะครับเวลาเราหมุนแล้วก็หมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะออกมาได้เลยเวลาหมุนกดแรงๆนะครับกดลงไปแรงๆแล้วหมุนนะอย่าไปหมุนเปล่าๆไม่ออกแรงกดนะเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวหัวมันหวานได้นะครับผมนะผมถอดแบตก่อนนะครับผมลืม ครับถ้าไม่ถอดแบตตะกี้กล้องมันเปิดเองครับเพราะว่าหัวสวิตช์อ่ะตรงนี้มันไปดันนะครับ เราก็ถอดน็อตออกมานะ4ตัวนะครับทั้งหมดนะครับ เวลาขันอย่าลืมนะครับออกแรงกดลงไปนิดนึงนะอันนี้คือเป็นของเดิมเขานะครับที่เขาติดมากับเครื่องนะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอันใหม่เดี๋ยวผมจะให้ดูน็อตก่อนนะครับ โอเคน็อตเท่ากันนะ น็อตเท่ากันนะครับน็อตเท่ากันเลยนะยาวเท่ากันนะครับแต่หัวไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวขอดูหน่อยอันนี้หัวแบบนี้แล้วผมลองสวมดูก่อนนะครับถ้าสวมได้ผมก็จะใช้น็อตเดิมไปเลยนะ ใช้น็อตเดิมได้นะครับนี่นะ ผมลองเอาน็อตเดิมใส่เข้าไปปรากฏว่าใส่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมใส่น็อตเดิมเข้าไปนะครับผมนะครับแล้วก็เก็บน็อตที่เขาให้มาไว้นะครับอันนี้คือเป็นของเดิมนะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนครับอันนี้ของตัวที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับเนี่ยอันนี้ของใหม่นะอันนี้ของเดิมจะเห็นว่ามันไม่มีรูเห็นไหมนะครับมันจะต่างกันเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราใส่เข้าไปได้เลยนะครับไม่มี mark อะไรนะใส่ด้านไหนก็ได้ครับแต่ว่ามันจะมีล็อกตรงนี้นะครับก็เอาใส่ให้ตรงกับตรงกลางของตัว mark เก่าแค่นั้นเองนะครับผมนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ ปึ๊บ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะเปลี่ยนง่ายเลยอ่ะ อันนี้ผมจะขันแตะเข้าไปก่อนนะจะยังไม่ได้ขันแน่นนะครับเดี๋ยวจะขันให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยมากวดเอาทีเดียวเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมขันแค่แบบเอาแบบแค่ให้มันกินเกลียวเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะดักไขได้ทุกตัวนะเผื่อขยับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้ขยับได้นะครับปึ๊บ โอเคตอนนี้ขันครบหมดแล้ว4ตัวนะครับผมก็จะขันกวดเข้าไปเลยนะ ขันแค่แบบเอาแบบตึงมือนะกดหน่อยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับนี่เห็นไหม เก็บเข้าไปก็เหมือนเดิมเห็นไหม อยู่เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มีรูเพิ่มมานะเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับผมนะครับเดิมเนี่ยผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับผมจะเปลี่ยนแล้วนะครับไปใส่กับขากล้องอันอื่นได้เลยนะสบายแล้วนะครับทีนี้ อ่ะโอเคครับเมื่อกี้นะครับผมลองใส่เข้าไปแล้วคืออย่างนี้นะครับมันใส่ได้นะแต่ปัญหาคือ ไอตัวเมาส์ของผมอันเนี้ยนะครับมันเป็นของจีนเนาะมันไม่ค่อยได้มาตรฐานแล้วทีนี้คือเกลียวมันยาวครับ เกลียวมันยาวคือเวลาเราขันเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะหลวมแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะมีวิธีแก้นะครับก็คือผมจะใช้ฟองน้ำนะกาวฟองน้ำนะครับแบบนี้เนาะ นะครับเอามาติดไป ตรงนี้นะทั้งแผงเลยให้มันแบบ เขาเรียกอะไรดีให้มันหนุนขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นฟองน้ำนิ่มๆเนาะเดี๋ยวผมติดเสร็จเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะว่าผมทำยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปติดมาแล้วมันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคือติดพูดง่ายๆคือติดให้หนุนให้มันหนาขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะลองประกอบใหม่นะครับก็คือเอาตัวกล้องนะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เนาะ แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ แน่นแล้วนะครับ มันต้องอยู่แนวไหนประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับก็ใช้งานได้แล้วนะ นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ แทนที่ผมจะต้องพกไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะ หรือว่าอาจจะไปยืม tripod ของคนอื่นเขาที่เป็น หัวเกลียว1/4นะที่เอาไว้ใส่พวกกล้อง mirrorless อย่างเงี้ย ผมก็สามารถยืมเขาใช้ได้เลยนะ เพราะว่าตัว ไออะแดปเตอร์ที่เราเปลี่ยนมามันมีรูตรงกลางนะครับ สามารถใช้กับ เมาส์แบบอื่นๆได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดมีรูนี้ปุ๊บนะ เมาส์ ที่ใช้กับกล้อง mirrorless เนี่ยเยอะมากนะครับ อุปกรณ์พวกกล้องนะ ก็จะเป็นรูเท่านี้หมดครับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการของผมนะ เห็นไหมรับกับกล้องพอดีเลยนะครับ นี่แจ่มไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องพกหลายๆอันนะ ก็ลองดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนผมนะครับ พอดีว่าเห็นของ GoPro 12 นะ มันมีรูตรงนี้ครับนะครับ ในแอปนะครับนี่อันนี้ผมซื้อในแอปมานะ ราคา 160 นะ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันมาเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนของผมอยู่นะ แล้วไม่อยากจะพกไอ้เจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่แปลงตัวนี้ไปนะครับ ก็เปลี่ยนมันซะเลยนะครับ เปลี่ยนอะแดปเตอร์ที่ตัวเครื่องไปเลยนะ นี่ให้มีรูเกลียว1/4นะ ก็จบเลยนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว